ตารางเงินเข้าผู้สูงอายุผู้พิการแล้วก็เด็กแรกเกิดในเดือนกุมภาพันธ์ หกห้า ได้วันไหนบางคนได้รับเงินเพิ่มยินดีด้วยนะคะ สวัสดีค่ะพบกับแม่บุ๋มเล่าข่าวสวัสดิการแห่งรัฐช่อง Mommy Boombim นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ค่ะบุ๋มก็มาแจ้งข่าว ความคืบหน้าเกี่ยวกับสวัสดิการแห่งรัฐอีกเช่นเคยนะคะสำหรับพี่ป้าน้าอาคนไหนที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปเป็นครั้งแรกก็อย่าลืมนะคะ กดติดตามไว้แล้วก็กดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนนะคะ จะได้รับการแจ้งเตือนรับชมคลิปได้ในทุกๆวัน จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารสวัสดิการจากทางภาครัฐนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้เป็นวันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ มาพบกับบุ๋มอีกเช่นเคยค่ะสำหรับพี่ป้าน้าอาคนไหนที่สอบถามกันเข้ามานะคะ เกี่ยวกับเงินเบี้ยยังชีพต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุผู้พิการและเด็กแรกเกิดนั้นนะคะจะได้วันไหนในเดือนกุมภาพันธ์นี้ วันนี้มีข้อมูลดีๆมาฝากกันค่ะบางกลุ่มบางคนได้รับเงินเพิ่มกันด้วยนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีล่วงหน้าด้วยนะคะ ค่ะเรามาเริ่มดูกันที่กลุ่มแรกกันเลยนะคะ กลุ่มผู้สูงอายุค่ะ ก็จะได้รับเงินเบี้ยยังชีพนะคะ เข้าบัญชีค่ะ ในวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ หกห้า นี้นะคะ คือจะได้ หกร้อยถึงหนึ่งพัน บาทตามขั้นบันไดอายุนะคะ แต่ยังไม่หมดเท่านั้นนะคะ ฟังทางนี้ก่อนนะคะ ทีนี้ทางรัฐบาลนะคะได้ทำการเติมเงินเข้าให้สำหรับผู้สูงอายุนะคะที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ก็จะได้เพิ่มในวงเงินเพิ่มกำลังซื้อนั่นเองนะคะ ซึ่งเริ่มตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์จนถึง สามสิบ เมษายนนะคะ บัตรไหนที่ได้ สองร้อย ก็ได้เพิ่ม สองร้อย เป็น สี่ร้อย บัตรไหนที่ได้เพิ่ม สามร้อย ได้เพิ่มอีก สองร้อย เป็น ห้าร้อย บาทกันเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งวงเงินนี้นะคะ ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั้นจะไม่สามารถกดออกมาใช้เป็นเงินสดได้นะคะ ต่อมาค่ะสำหรับผู้สูงอายุคนไหนที่อยู่ในกลุ่มพิเศษเราชนะนะคะ หรือว่ากลุ่มเปราะบางได้จ่ายผ่านบัตรประจำตัวประชาชนนั้น ก็จะได้รับเงินนะคะ เป็นวงเงินเพิ่มกำลังซื้อกระตุ้นเศรษฐกิจนั่นเองนะคะ คนละ สองร้อย บาทนะคะ สามารถรูดซื้อหรือว่าสแกนที่ร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการได้เลยนะคะ วงเงินนี้นะคะ ทุกคนจะไม่สามารถกดออกมาใช้เป็นเงินสดได้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วนะคะ ได้ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วก็จะไม่ได้รับในส่วนของบัตรประชาชนนั่นเองนะคะ คือจะไม่ซ้ำซ้อนกันนะคะ ต่อมาค่ะก็จะเป็นกลุ่มผู้พิการนะคะ ก็จะได้รับนะคะ เดือนละ แปดร้อย บาทเข้าบัญชีธนาคารนั่นเองนะคะ และยังไม่หมดเท่านั้นนะคะสำหรับผู้พิการมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ แล้วก็มีบัตรประจำตัวคนพิการนั้น ก็จะได้รับเพิ่มอีกนะคะ คนละ สองร้อย บาท เป็นวงเงินเพิ่มกำลังซื้อในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐค่ะ บัตรไหนที่ได้ สองร้อย ได้เพิ่มนะคะ เป็น สี่ร้อย บัตรไหนได้ สามร้อย เพิ่มนะคะ เป็น ห้าร้อย บาทค่ะ และยังไม่หมดนะคะ มาเด้งที่สามอีกนะคะ ก็จะได้เป็น เงินสดนะคะเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั่นเองค่ะ คนละสองร้อยบาทในวันที่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์65นั่นเองนะคะวงเงินนี้กดออกมาใช้ได้เลยนะคะก็เรียกได้ว่าผู้พิการนี้ได้รับเงินสามเด้งกันเลยทีเดียวค่ะกลุ่มต่อมานะคะเป็นกลุ่มเด็กแรกเกิดนั่นเองนะคะซึ่งจะได้รับเงินอุดหนุนจากทางรัฐบาลนะคะตั้งแต่แรกเกิดจนถึงหกปีกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับแม่ๆคนไหนที่คลอดน้องแล้วยังไม่ไปลงทะเบียนนะคะก็สามารถไปลงทะเบียนที่จุดรับลงทะเบียนใกล้บ้านนะคะไม่ว่าจะเป็นอบต.เทศบาลตำบลที่ว่าการเมืองนะคะหรือว่าพมจ.ใกล้บ้านได้เลยนะคะซึ่งทุกคนสามารถเตรียมเอกสารไปลงทะเบียนได้นะคะ ก็อย่าลืมไปดาวน์โหลดเอกสารนะคะแล้วก็กรอกให้เรียบร้อยให้อสมแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านเซ็นให้เรียบร้อยเพื่อเป็นการยืนยันนะคะว่าเด็กนั้นอยู่ในพื้นที่นี้จริงๆนะคะ แล้วก็นำไปส่งเอกสารที่พมจ.หรือว่าจุดรับลงทะเบียนใกล้บ้านได้เลยนะคะจะได้ไม่แบบเสียเวลานะคะและอีกเรื่องหนึ่งนะคะสำหรับเด็กแรกเกิดคนไหนที่เพิ่งคลอดน้องแล้วก็อย่าลืมยื่นไปที่ประกันสังคมนะคะสำหรับแม่หรือพ่อนะคะที่ ส่งเงินสมทบกับประกันสังคมนะคะก็จะได้เพิ่มอีกเดือนละหกร้อยบาทนั่นเองนะคะ ค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะก็มาแจ้งข่าวให้กับพี่ป้าน้าอาได้รับทราบเพียงเท่านี้นะคะใครที่เข้ามาดูคลิปแล้วนะคะชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บุ๋มด้วยเป็นกำลังใจให้บุ๋มด้วยนะคะคลิปหน้าจะมีข่าวสารอะไรมาเล่าให้ฟังอีกอย่าลืมติดตามกันนะคะสวัสดีค่ะ